ประวัติของเซ็นทรัลเวิลด์ พื้นที่ของศูนย์การค้าเป็นที่ตั้งเดิมของพระราชวังปทุมวันและวังเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นวังที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ภายหลังเจ้าของวังสิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช 2475 เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองวังหลายแห่งถูกยึดเข้ารัฐ รวมถึงวังเพชรบูรณ์ด้วย แต่อยู่ในกรรมสิทธิ์ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด ต่อมาในปีพุทธศักราช 2525 นายอุเทน เตชะไพบูลย์ ได้ขอเช่าที่ดินผืนนี้เพื่อก่อสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ในชื่อ World Trade Center นับตั้งแต่ทำสัญญาเช่า World Trade Center ประสบความล่าช้าในการก่อสร้างอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งต้องเลื่อนไปเปิดดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช 2532 ประกอบด้วยตัวอาณาเขตและห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ก่อนที่ห้างสรรพสินค้าอีเซตันจะเข้ามาเปิดดำเนินการในพุทธศักราช 2535 และเริ่มดำเนินการก่อสร้างส่วนต่อขยายเพิ่มเติม ปัจจุบันโครงการนี้บริหารงานโดยบริษัทเซ็นทรัลพลาซ่า จำกัด มหาชน หรือ CPN ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาโครงการของกลุ่มเซ็นทรัล โดยในระยะแรกเป็นการปรับปรุงและต่อเติมอาคารสำนักงาน ในสมัยเป็น World Trade Center ที่ยังไม่แล้วเสร็จให้เสร็จสมบูรณ์ จากนั้นจึงเริ่มปรับปรุงศูนย์การค้าโดยเปลี่ยนชื่อจากเดิมเป็นเซ็นทรัลเวิลด์พลาซ่า
สำหรับเรื่องนี้ นายไพศาลก็กล่าวถึงอีกเช่นกันว่า ตนเองมีส่วนร่วมในการเป็นพยานวันเปิดพินัยกรรมของทายาทเจ้าของที่ดิน เพราะตนเองมีวันเกิดตรงกับวันที่กำหนดเอาไว้ และมีวิชาทางโหราศาสตร์พอสมควร เมื่อทำการเปิดพินัยกรรม ทายาทก็นำที่ดินออกประมูล และเมื่อนายอุเทน เตชะไพบูลย์ ประมูลได้ ตนเองก็เตือนไปว่าให้แก้คำสาป แต่ครอบครัวนี้กลับคิดว่ามีซินแสดี และใช้วิธีแก้ฮวงจุ้ย แต่สุดท้ายก็เป็นดังที่เห็น ในเวลาต่อมา บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน จึงได้เข้ามาเทคโอเวอร์กิจการต่อ และบูรณะซ่อมแซมจนเกิดเป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2550 และมีการนำพราหมณ์มาทำพิธีต่างๆ มากมาย เพื่อแก้เคล็ด โดยมีการสร้างพระตรีมูรติ พระอินทร์ พระพิฆเนศขึ้น เพื่อหวังดูดซับพลังที่มาจากฝั่งท้าวมหาพรหมด้วย แต่ทุกวันนี้ก็คงเห็นกันแล้วว่า แก้คำสาปได้หรือไม่
ในปีพุทธศักราช 2525 กลุ่มบริษัทวังเพชรบูรณ์ของนายอุเทน เตชะไพบูลย์ เข้ามาประมูลที่ดินบริเวณนั้นจำนวน 75 ไร่ และก่อตั้งศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ ขึ้นในปีพุทธศักราช 2532 แต่ภายหลังกิจการธนาคารศรีนครของตระกูลเตชะไพบูลย์เกิดผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจ ทำให้ประสบปัญหาขาดทุน และโดนยึดทรัพย์ไปราว 9,000 ล้านบาท และทำให้เวิลด์เทรดเซ็นเตอร์หยุดชะงัก
สำหรับอาถรรพ์ของที่ดินผืนนี้ที่เจ้าของเก่าได้มีการสาปแช่งไว้ ซึ่งก็มีเหตุการณ์ความเสียหายเกิดขึ้นจริงคือ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 เกิดเหตุเพลิงไหม้ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2554 เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่อาคารเซ็นเวิลด์ และเมื่อวันที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2562 เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ปัจจุบันที่ดินผืนนี้เป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งตรงกับที่นายไพศาลเล่าเอาไว้ว่า เจ้านายบางท่านไม่ต้องการให้ที่ดินของตนตกเป็นของคนอื่น จึงทำเป็นพินัยกรรมและทูลเกล้าถวาย สุดท้ายที่ดินผืนนี้จึงตกเป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แต่อาถรรพ์ของคำสาปก็ดูเหมือนว่าจะยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้
ภาพความแตกต่างระหว่างเซ็นทรัลเวิลด์ในอดีตและปัจจุบัน ในอดีตเซ็นทรัลเวิลด์มีต้นไม้อยู่เยอะ และมีตึกสูงค่อนข้างน้อย แต่ในปัจจุบันเซ็นทรัลเวิลด์มีตึกสูงเพิ่มขึ้นเยอะมากโดยรอบ และมีต้นไม้ลดน้อยลง